สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มอีก2ตัวนะคะ ตัวสีทองแม่ตั้งชื่อให้ทองทิวนะคะ ส่วนคนนี้เป็นตัวทองทิวจะเป็นตัวผู้ค่ะ ส่วนหนูคนนี้จะเป็นชื่อสร้อยทอง เขาจะเป็นพี่น้องกันกับทองเอก ทองกวาว ทองสุกนะคะ แต่พอดีคุณเอกสิทธิ์จับ มาเพิ่งจะจับมาได้ค่ะ เขาจะมีพี่น้องกันห้าคนนะคะ ถ้ากับจะมีทองทิวเป็นพี่ใหญ่ แล้วก็ สร้อยทองเป็นน้องคนรอง แล้วก็น่าจะมาต่อด้วยทองกวาว ทองกวาวเสร็จน่าจะเป็นทองเอก ทองเอกเสร็จก็จะเป็นทองสุก ทองสุกจะเป็นน้องคนเล็กค่ะ
นี่นี่
ทองทิวรูปหล่อนะคะ น้องรูปหล่อมาก
เดี๋ยวจะตั้งร้าน
ดูเขานอนกัน <laughs> ยังตื่นอยู่ค่ะ เพิ่งจะมาอยู่บ้านแม่วันแรก ยังตื่นอยู่ ยังไม่คุ้นเคย แม่ก็เลยใส่ไว้ในกรงก่อนนะคะ ให้น้องอยู่ในกรงไปก่อนนะคะ ส่วนทองทองทั้งหลาย นี่ คุณหนูถุงทอง อยู่บนโต๊ะอาหาร ส่วนทองเอก ทองเอกเล่นกับพ่อ ส่วน เห็นไหมคะ อันนั้นจะเป็นทองกวาวกับทองสุกค่ะ แอบดูอยู่ตรงบันได อยากเล่นเหรอลูก อยากเล่น แต่หนูไม่อยากลงแม่ใช่ไหม
โอ้ยควัน โอ้โหควันร้ายมากนางนี่ ความสุข
ลูกสาวน้อยของเรา
ทำไมลูกกลัวอะไร กลัวอะไร กลัวอะไรลูก
ท่าทางหนุ่มทองทิวนี่จะแสบใช่ย่อยนะคะเนี่ย ท่าทางจะไม่เหมือนทองเอก ทองเอกจะเรียบร้อย ท่าทางทองทิวนี่จะเอาเรื่องเหมือนกัน
นี่ดูมันตื่นอะไรฉันไม่รู้
ยังไงฝาก FC ติดตามน้องใหม่ด้วยนะคะ
ทองเอก ทองเอกตื่นอะไรพ่อลูกอ่ะ
ฝากติดตามพวกหนูด้วยนะครับบอกสิลูกทองทิว
เอกกลัวฉันอะไรอ่ะ กลัวอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาน้องๆค่ะ กดไลค์กดแชร์น้องๆด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ